สวัสดีค่ะกระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้เลือกชมกันในทุกวันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่าน ในวันนี้นะคะแอดมินพามาชมเป็น Mitsubishi Strada นะคะ รถกระบะมือสองปี ศูนย์สี่ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้าปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะ สีสันเป็นสีทูโทนค่ะ ตัวท็อปนะคะ สวยดูดีค่ะทุกท่าน ภายในสะอาดนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย เอกสารชุดโอนมีครบ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อไปใช้กันได้สบายๆ จะเข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกค้าขายขนของไปได้ทุกงานค่ะ ไม่หวั่นใจนะคะทุกท่าน พร้อมใช้ พร้อมลุยค่ะ รถอยู่แถวโรงพยาบาลอยุธยานะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลย นัดหมายเข้าชมตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ